เพื่อนๆดูตัวอะไร ปลากระเบนเหรอ <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ <laughs> สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมา บ่าวอุดรนะครับพาทุกคนมาเที่ยวตลาดนัดนะครับ ตลาดนัด ของเกาหลีใต้นะครับ อยู่ภาคเหนือนะครับ เป็นตลาดนัดในเขตชนบท แต่เป็นเขตชนบทของ เกาหลีใต้ เป็นเขตชนบททางภาคเหนือของเกาหลีใต้นะครับเพราะคลิปก่อนๆบ่าวอุดรเคยพาไป เป็นเขตชนบทของทางภาคใต้เนาะภาคใต้มั่งแล้วก็ภาคกลางมั่งนะครับ อันนี้คือภาคเหนือนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งนี้บ่าวอุดรได้ทำงานทั้งภาคเหนือภาคใต้และภาคกลางนะครับ ทุกคน ภาคเหนือบ่าวอุดรจะทำอยู่ประมาณ 5 เดือน แล้วก็ไปภาคใต้อีกประมาณ 4 เดือนนะครับ แล้วก็อีกประมาณ 3 เดือนก็ขึ้นมาภาคกลางอะไรเงี้ยครับ จะเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ตลอดทั้งปีเนาะ ก็เหมือนได้เที่ยวไปในตัวครับ ก็วันนี้เป็นวันแรก ที่บ่าวอุดรจะพามาเที่ยวตลาดนัดของ ภาคเหนือนะฮะภาคเหนือของ เกาหลีใต้นะครับ ก็คือ จังหวัดปยองซังจังหวัดคังวอนโดนะครับอำเภอปยองซัง นะครับอำเภอปยองซังนะครับ ตำบลจินบูนะครับ ที่บ่าวอุดรอยู่นะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ไม่เชิงว่าเป็นก็คือวันหยุดแต่ว่าบ่าวอุดรไม่มีวันหยุดตายตัวนะทุกคน ก็คือถ้าเกิดทำงานก็วันไหนงานเหลือน้อยก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มวันใหม่นะครับ ไม่มีวันหยุดตายตัวว่าจะหยุดวันไหนวันไหน นะครับ งานน้อยก็คือหยุดได้นะครับ นี่ครับเหมือนตลาดนัดบ้านเรานะครับ มีกระเทียมนะครับทุกคนมีกระเทียม แล้วก็ มีต้นไม้ขายนะครับ เหมือนบ้านเราเลยนะโซนอาหาร ก็มีโซนอาหารนะครับ มีร้านอาหาร
ให้มากินในตัว
โอ้ เขาให้ถั่วมากินด้วยนะครับ ทุกคนแม่ค้าให้ถั่วมากินด้วย นี่ครับมีเหมือนกันมีเหมือนบ้านเราเลยนะ มีชุดชั้นในขายด้วยนะครับ ของผู้หญิงนะของผู้ชายก็ มีถุงเท้ามีชุดทำงานนะฮะทุกคน เหมือนตลาดนัดบ้านเราเหมือนคลองถมบ้านเรานั่นแหละครับ แต่วันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ ทุกคนเที่ยงมันก็เลย แดดค่อนข้างร้อน แต่ว่าอากาศก็คือเย็นสบายนะ แต่แดดร้อนนะครับ ทุกคนแต่ว่ามันจะมีลมแบบเย็นเพราะว่าบ้านเขามันหนาวเนาะ พอแดดออกมาอากาศมันก็เลยเย็นพอดีนะครับ ทุกคน เด็กๆเกาหลีน่ารัก <laughs> เขาน่าจะวางยังไม่หมดนะครับทุกคนน่าจะวางยังไม่หมด เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะเที่ยงเนาะ ก็น่าจะวาง คนน่าจะเยอะประมาณ 3-4 โมงเย็นนะครับ เยอะเลยนะครับ มีผลไม้ขายนะครับซาแมทุกคนอร่อยมากเลยนะ ลูกเหลืองๆเนี่ยนะครับซาแมแล้วก็ส้ม ซาแมรสชาติมันจะคล้ายแตงนะครับแตงคล้ายแตงไทยบ้านเรานะครับทุกคนแต่จะหอม หอมมากๆ นะครับก็จะมีเสื้อผ้าถ้าเป็นบ้านเราผมว่าบ้านเราโอเคกว่านะ เพราะว่าบ้านเราเขาจะเป็นถ้าเป็นตลาดนัดโซนเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าเลยโซนอาหารก็จะมีแต่อาหารเลยนะครับแต่นี่เหมือนเขาจะ ปนกันไปหมดเลยนะฝั่งนี้เสื้อผ้าฝั่งนี้เป็นอาหาร <laughs> นะครับ แปลกดี มีอาหารทะเลด้วยนะครับทุกคน ภาคเหนือนี้จะไกลทะเลนิดนึงแต่ว่า ก็มีอาหารทะเลขายเหมือนเดิมนะครับ แตงโมนี่ลูกละ2ที่ในห้างนะครับลูกละ24,000เนาะ อันนี้ลูกละ10,000เดียวเอง ถูกมาก 10,000ก็ประมาณ300นะครับ ประมาณ280 290 10,000นะครับ10,000 วอน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ290เนาะถ้าเรทดีๆหน่อยก็300นะครับถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าค่าแรงที่นี่ก็คือ140,000 120,000 130,000ถึง150,000เลยนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ150,000นะครับค่าแรงที่นี่ค่าแรงรายวัน120,000ถึง150,000ต่อวันนะครับแต่ว่า แตงโมลูกละ10,000ก็ถือว่าถูกนะครับ ดอกไม้สวยมากเลยทุกคน
ออกมาหอยแครง วันนี้สดกว่าร้านเราอยู่
สดของเยอะด้วยเนาะ
여기 머리 굵은 게 낙지, 이 머리 작은 게 쭈꾸미.
ของเยอะด้วยทัดร้าน เมื่อก่อนพี่ก็มาซื้อร้านนี้แหละ
มันก็สดอยู่
오징어 10,000원.
เพื่อนๆดูตัวอะไร ปลากระเบนเหรอ <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ ทุกคนดูมีทุเรียนขายด้วย <laughs> ทุเรียนขายมีทุเรียนขาย
30,000
30,000นะครับทุกคนลูกนี้30,000นะครับ
요런 거 45,000원씩 갖고 45,000원씩.
ตัวนั้น40,000ตัวนั้น40,000ชามันนะ ตัวนี้ชามันนั่น30,000
อีมานอนบ่ได้ติ
<laughs> 20,000ได้ไหม
สาวนี่เอามาอีมานอนบ่ได้ติ
อีมานาน
요런 거 45,000원. 요것도 3만 원.
ขอแนะกากาชุเซโย
고마워요.
มาแล้วลูกนี้สุก
30,000นะครับทุกคน30,000ก็ลองคูณ3ดู339ลูกเมื่อกี้นี่เกือบ900นะครับเกือบ900บาท นะครับเกือบ900บาทอะไรนะ เอาเมื่อกี้ใครเอาทัดเอาหรือว่าออฟ อ๋อลูก30,000นะ
30,000
มีทุเรียนขายด้วยทุกคน เกาหลีมีทุเรียนขาย สงสัยเขารู้ว่ามีคนไทยมาเดินที่นี่เยอะอะเนาะ เด็กน่ารัก มันบอกว่าชามานอนอ่ะ40,000
อันนี้ลูกใหญ่คู่ใหญ่
40,000
ไม่ใหญ่เฮ้ย
<laughs> สงสัยรู้ว่าคนไทยเดินเยอะอะครับมันก็เลย เขาก็เลยนะเขาก็เลยไม่อยากพูดมัน <laughs> เขาก็เลยมีทุเรียนมาขายหรือไม่ก็น่าจะคนไทยเอามาฝากขายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ต่อได้อีกไหม
ได้ไหม
ต่อได้35,000
กากาจุเซโย
여기 이렇게 나가.
ก็ให้35,000แล้วบ่ โอเค
ต่อได้เนาะ
ไม่สองลูกแล้วเนาะบ่ให้ได้ปักทุเรียนตีดิ <laughs> น้ำทุเรียนเด้เจ๊
เดี๋ยวกลับไปกินเนื้อเสร็จเดี๋ยวเอาเปลือกมาตี
น้ำทุเรียนนะ ยังว่าแหละเขาส่งมาจากไทยมันแพง
45,000
เอาเท่าไหร่นะ
45,000ไม่ใช่
เมื่อกี้ว่า30,000
อ้าว
แล้วว่าลูกก็50,000ดิ
มันบอกเท่าไหร่ ก็บอกว่าชามานอนไม่ใช่นั่นเด้
สามานอนโอซานอน
ไม่ใช่ว่าโอชันโอมานอนนะเมื่อกี้เนี่ย
แสดงว่าลูกละ50,000
ออฟหยิบผิดลูกอะดิ
ผิดลูก
ออฟลูกเนี้ย40,000ออฟหยิบผิดลูกเมื่อกี้นี่พี่ว่าจะเป็นลูกใหญ่จัง
แสดงว่าหยิบผิดลูก
ออฟหยิบผิดลูก
พี่บอกว่าต่อได้
เนี่ยป้ายสีขาวเนี่ย40,000 อ๋อเอาสองลูกไงเอาสองลูกแกก็เลยให้
45,000
โอ้เจอคนไทยเหมือนกันครับ คนไทยเมื่อกี้บอกว่าต่อไม่ได้แล้วทำไมเราต่อได้
นี่ก็มี
อันนี้ข่อยซื้อแล้วเหรอ
เอาสิ
ไปไหนก็เจอแต่คนไทย
อันนี้เท่าไหร่ในลังนึงอ่ะ
อันนี้ก็ลูก45,000เหมือนกัน
อ๋อ วันนี้พี่เหมาลังหนึ่งเลย
อ๋อ
เขาฝากซื้อกัน
ว้าว
แล้วก็มีค่ายเหมือนกันเนาะ
อืม
อืม
<laughs> ผมว่า
หนูสั่งมา
เอ๊ะทำไมมันมีทุเรียนขายด้วย
กินไม่ได้เลยอ่ะบ่มไว้อีกเป็นอาทิตย์อ่ะ
<laughs>
โอ้โหเนื้อขาวแงกเลยอ่ะ บอกแกะเลยแกะเลยเจาะเลยถ้าเจาะ
โอเคทอนตังยัง
ไป
ทอนแล้วเนี่ย
ได้แล้วใช่ไหมโอเค
หมอนทองก็ไม่ใช่
<laughs>
ผมให้ได้กินอ่ะ
มันทุเรียนอะไรนะ
เฮ้อนานๆได้กินปีละครั้ง
อร่อย
<laughs> แต่ปีนี้กินสองครั้งแล้วนะก่อนเข้าโรงพยาบาลรอบหนึ่ง
พี่ก็หัวเราะ
ก็ซื้อมาก่อนเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมมันกัดจะกินเต็มที่พี่ไม่ชอบกินไงไอ้คนชอบกินไม่ได้กินเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลก่อนมันก็แช่ตู้เย็นไว้พี่กินหมดเลยคนเดียว <laughs> คนไม่ชอบกินแต่ได้กิน
อันนี้ก็กินเลย
เออคราวนี้ก็
เหงื่อแล้วมาซื้อแล้วนะ
ให้เขากินเต็มที่
150,000แล้วได้หมดแล้วนะ150,000แล้วเนี่ย
หมดเท่าไหร่วะ
หมดยัง150,000ยัง
หมดแล้วเนี่ยของออฟของเก่งเอามา100,000ออฟเอามา50,000
เมื่อกี้เอาของพี่เอาในกระเป๋านี้ไป100,000ใช่ไหม พี่จำไม่ได้ว่ายื่นให้ออฟไปเท่าไหร่พี่ไปกดมา300,000
เออ 저 냉동도 시
โดนหนาม
ดูดิมันเอานี่ฟาดหน้าแข้งผม
เออ <laughs> โดนหนามทุเรียน
นี่ดิ มันทะลุออกมา
<laughs> มีข้าวโพดด้วยทุกคนซื้อแล้วเนี่ย <laughs> 5,000ได้สามฝัก <laughs> แถมอีกด้วยแถมอีกฝักหนึ่ง <laughs> ข้าวโพดต้มนะครับ เดี๋ยวบ่าวดองก็ต้องกลับกันแล้วนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอุดรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวอุดรก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ